มาแล้วพี่น้องกล่องใหญ่ๆเลย มันคือกล่องอีหยัง ป๊าดเดี๋ยวขออนุญาตบ้านกันเด้อจ้าเด้อ นัก <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีคลิปหยังดอกพี่น้อง คลิปจีสั่งของออนไลน์เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งกันว่าข้างในมันมีหยังเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวให้จีเปิดกันเด้อบ้านกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ้านกันเด้อจ้าเด้อ กระดาษเขาส่งกระดาษไม่ค่อย <laughs> เขาส่งกระดาษไม่ค่อยพี่น้องตายแล้วส่งอีหยังมาส่งส่งกระดาษแบบนี้โอ๊ย คือมาเฮ็ดกันกันนะบ่แม่นพี่น้องเราหยอดมันสิมีกระดาษห้องให้กันกระแทกกันหยังเนาะพี่น้องอาจจะเป็นจังซั่น เอาออกกันเด้อจ้า ป๊าด คือหลายแท้ กระดาษอีหยังคือหลายแท้พี่น้อง ป๊าดข่อยสั่งอีหยังนี่ ผักอีตู <laughs> ได้ผักอีตูน้ำพี่น้องเห็นว่า ผักอีตูน้ำอันหนึ่ง ป๊าดได้ชะอมด้วย ได้ชะอมผักขาเนาะจ้าเนาะผักขาชะอม อันนี้ยังอันนี้บิน <gasps> ของซ้ำนี่นึงข่อยคือ เอาข่อยคือได้ซ้ำนี่ เอาข่อยคือได้ซ้ำนี่ อีหยังนี่เดี๋ยวข่อยต้องเบิ่งรายละเอียดที่หลังเด้อ เอาข่อยคือได้ซ้ำนี่ ข่อยสั่งอย่างละสามเด้ออันนี้อันนี้สามอันนี้สาม ข่อยคือได้มาแค่อันเดียว <laughs> ปลาร้าพี่น้องปลาแดกกับ ใบ ใบยะนางเนาะ ก็ใบยะนางข่อยคือได้ซ้ำนี่ เอา เบิ่งของมีจักอย่างข่อยนับกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เอาอีหยังนี่ เอาข่อยคือได้ซ้ำนี่มันคืออีหยังอันนี้ คือห่อดีแท้ โอ้ ปลาส้มพี่น้อง ได้ได้ปลาส้มสามตัว สามตัวก็สิบเอ็ดปอนด์สิบเอ็ดปอนด์ก็ตกประมาณ อ่าสิบเอ็ดปอนด์กะ ประมาณห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแม่นบ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องคิดเลขโอ้เครื่องคิดเลขบ่มี สิบเอ็ดปอนด์คูณสี่สิบสองพี่น้อง ปลาส้ม โอ้แต่ปลาส้มอยู่ถุงหนึ่ง อันนี้อันนี้แค่ ช่องเย็นของเย็น อันนี้ไอซ์น้ำแข็งบ่อันนี้ก็น้ำแข็ง อันนี้อีหยังนี่ มันของแพงขึ้นตอนนี้พี่น้อง ป๊าดของแพงขึ้น อ๋ออันนี้ อันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดไข่นะคะ ปลาสลิดไข่ อันนี้อีหยัง มักหอย หอย หอยโคเอ่อหอยเชอรี่หอยโขขมโอ้หอยเชอรี่ก็บักหอยพี่น้อง โอ้ข่อยจะได้เก็บใส่ตู้แล้วนี่ตู้เย็นเก็บใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเน่า เนาะใส่ตู้เย็น อันนี้ก็สิใส่ตู้เย็น อันนี้อีหยังนี่ เดี๋ยวนะ เก็บของพวกนี้ใส่นี่ก่อน เพราะ มันบ่มีหยังแล้วแม่จ้ะ เบิ่งอยู่เมืองนอกอะ ของกะแพงแพง มีปลาแดก แล้วก็มีใบยะนาง มีชะอม มีผักอีตู มีปลาส้ม อันนี้กะ หอยกับ หอยกับปลาสลิด อันนี้คือหยังนี่ อันนี้มันคือหยังนี่พี่น้องสองอันนี้เดี๋ยวแกะเบิ่งกันเด้อ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะมันคือหยังนี่ เอาอันนี้คือห่อดีแท้ อันนี้คือห่อดีแท้พี่น้อง
ปลาร้าขวดน้อยๆก็เจ็ดปอนด์แล้วพี่น้อง มันของแพง อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ ประมาณสี่หรือห้าปอนด์นี่ล่ะ สี่หรือห้าปอนด์นี่ล่ะพี่น้องใบยะนาง ว้าว พี่น้อง ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้วพี่น้อง ป้ายี่สิบบาทก็ได้ซ้ำนี่ ยี่สิบปอนด์ข่อยได้แค่ ว้ายยี่สิบปอนด์ข่อยก็ได้ซ้ำนี่ โอ้ทุเรียนเมืองในแพงขึ้นพี่น้องยี่สิบปอนด์ก็ พัน ยี่สิบโอเป็นพัน ประมาณเก้าร้อย สองใน สองในกับอีกในอีกในหนึ่งในหน่อยๆสามในที่สามในหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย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 ข่อยต้อง ก็ห่อดี ปาดแพงพี่น้องแพงแพงของแพงขึ้น ของแพงมากนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้ก็คือกัน บ่เผลอบ่แม่นในเดียวนึงบ่นี่ ในเดียวกับอีกกับอีกอันน้อยๆพี่น้อง เม็ดเดียวกับอีกอันน้อยๆแม่โอ้ เบิ่งแน่ ของรวมทั้งหมดนี่กะ ของรวมรวมทั้งหมดนี่ก็ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าสิบสองเก้าเอ้ยเก้าสิบสามปอนด์พี่น้องแค่เนี้ย เก้าสิบสามปอนด์ เก้าสิบสามปอนด์ก็อยู่ประมาณ เอ่อ เก้าสิบสามคูณสี่สิบสองพี่น้อง แปดร้อยวะ แปดร้อย <laughs> แปดร้อยบาท <laughs> ประมาณนี้แหละแปดร้อยกว่าบาทพี่น้อง นี่แหละจ้า แปดร้อยกว่าบาทได้แค่นี้ นี่ แปดร้อยกว่าบาทได้แค่นี้ <laughs> ที่เหลือเป็นหนังสือพิมพ์เบิดเลยพี่น้อง ที่เหลือเป็นหนังสือพิมพ์เป็นกระดาษเบิดเลยจ้ะ ของแพงอีหลี ป๊าด แต่ขนาดปลาส้มนี่ก็สิบเอ็ดปอนด์แล้วนี่ปลาส้ม ถุงเดียวสิบเอ็ดปอนด์ <laughs> แต่ว่าหากะดีใจได้กินทุเรียนอยู่จ้ะ มีทุเรียนอยู่สองกล่องเนาะดีใจอยู่ ครั้งแรกที่สิได้กินทุเรียนเนาะจ้ะ โอเค <laughs> กะบ่มีหยังหลายดอกจากคลิปนี้เนาะกะมาบอกให้ฟัง <laughs> นี่ล่ะจ้ะ เก้าสิบสามปอนด์เนาะ เก้าสิบสามปอนด์ก็ได้ส่ำนี้ละพี่น้อง นี่ล่ะอยู่เมืองนอก คันเจ้าเฮ็ดงานบ่ หนัก เหงื่อบ่ออก เจ้าบ่ได้กินของจั่งซี้พี่น้อง โดนแล้วเด้ข่อยบ่ได้สั่งนี่พี่น้อง เพราะว่ามันแพง ของแพงอีหลี เพราะว่าข่อยก็บ่กล้าสั่งเนาะ เงินเดือนข่อยก็ถูกๆหนึ่ง เงินเดือนก็บ่แพงพี่น้อง เออ ก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อกิน อันผักอีตู่นี่ก็มาไว้ถ้าใส่พวกแกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ด ใส่หยังเนาะ ใส่พวกต้มยำ ใส่โอใส่พวกต้มพวกหยังเนาะ ก็เลยสั่ง ลองสั่งมาเบิ่งพี่น้อง สรุปแล้วนี่ล่ะพี่น้องเก้า เก้าสิบสามปอนด์ เปิดคลิปข่อยก็ลืมสวัสดีพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆได้จะดีใจกับสั่งของครั้งแรกของปีนี้เนาะจ้ะปีนี้เพิ่งสิได้สั่งของไทยเนาะ ไปสั่งของกะ ลูกหูจังซี่ข่อยก็ไปซื้อเอง แต่ว่าคันข่อยไปซื้อเองข่อยก็บ่มีเวลาไปเนาะพี่น้อง แฟนข่อยก็บ่พาไป ใบใบแมงลักนี่ก็สองปอนด์สองปอนด์เก้าสิบเก้าสองปอนด์เก้าสิบเก้าก็ร้อยบาทแล้วพี่น้อง อืม อันนี้ยังมีชะอมบ่ ส้ม อ๋อ ส้มปลา ส้มปลา เออบ่แม่น ใช่ละชะอม ชะอมนี่ก็ อันนี้บ่เออสองปอนด์ห้าสิบ สองปอนด์ห้าสิบ อันนี้ต่อ อันเดียวเนาะสองปอนด์ห้าสิบ แล้วอันนี้อหย่างนี้ใบยะนางนี่ fish sauce นี่เด้ นี่อันอันนี้เจ็ดปอนด์ อ๋อ อันนี้ อันนี้หกปอนด์ห้าสิบพี่น้อง อันนี้หกปอนด์ห้าสิบกระป๋องเดียวนี่หกปอนด์ห้าสิบ ป๋องนี่ก็ตกอยู่ประมาณ อ่าสองร้อยกว่าบาท อืม อันนี้ก็ประมาณนี้แหละคือกันสองร้อยกว่าบาทกับสามร้อย นั่นแหละจ้ะ แล้วก็มีอ่า แล้วก็มีอันอยู่ข้างใน ข้างในนี่ก็สิมีหอย มีหอย แพงเติบพี่น้องเอ้ย หอยก็ คิง นี่ละพี่น้อง <laughs> เว้าบ่ออกเลย โอเค ขอจบคลิปเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เขามารับชมรับฟัง แล้วก็เขามาเบิงจีสั่งของไทยของปีนี้ครั้งแรกเนาะจ้าเนาะ ก็เอากล้องไปไกลเติบอยู่จักสิแนมเห็นบ่บุเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ากะเฮ็ดแบบนี้ล่ะเนาะว่าเพราะว่ามันมัน จังใดล่ะ จีก็เอามาไกลบ่ได้เนาะ เพราะว่าคันเอามาไกลมันก็แนมบ่เห็นโอเคเดี๋ยวจีจะไปกินทุเรียนแล้วจ้ะขอตัวลาไปกินทุเรียนกันเด้อจ้ะขอบคุณ สุขุสุคนที่เขามาแข่งกำลังใจจีเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขอตัวไปกินทุเรียนกันเด้อ